ย้อนไปวันแรกวันที่มา cast เราตั้งใจอยากมา cast ตัวไหนหลังจากอ่านนิยายแล้ว
ของปอย ตอนแรกที่ปอยมา cast คือปอยไม่รู้ว่าแบบ มันเป็นซีรีส์เรื่องนี้แต่ปอย cast เพราะว่ามีคนชวนปอยมาปอยก็เลยมา
เอ้า
cast และไอ้นี่คือเป็น cast เรื่องแรกของปอยด้วย
ก็คือมายังไม่รู้เรื่องอะไร
มาคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่แล้วปอยก็ cast บทคิงเป็นบทแรกแต่คือไม่ผ่านเพราะว่าด้วยความที่อาจจะดูไม่ได้ฉลาดมากขนาดนั้น <laughs> ผู้กำกับผู้กำกับก็เลย
อันนี้เขาบอกเราหรือว่าเราคิดเอง
โอ้ยดู
ไม่คือเพราะว่าผู้กำกับเขาคงแบบว่ารู้สึกว่าปอยเหมาะกับเดือนหนาวมากกว่าก็เลยให้ปอยลองไปเล่นบทเดือนหนาว
อ่ะ
แล้วสรุปปุ๊บมันมันดูเป็นเดือนหนาวเนาะ
อ่ะสุบสุบปุ๊บ
สรุปปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> มันดูเป็นเดือนหนาวอย่างเงี้ยพี่มันดูเหมาะเหมาะกว่าบทคิง
สุบปุ๊บ
ก็คือพอ cast บทคิงเสร็จปุ๊บก็อยู่รอเพื่อจะเล่นเป็นเดือนหนาวต่อเล่นต่อ
เล่นต่อเลยไม่ต้องหยุด
เอาก็คือเขาบอกเราเลยว่า
ไปเลย
เขาบอกเขาบอกว่าให้ให้ลองให้ลองแบบพูด
ลองเปลี่ยนบท
พูดแบบพูดแบบต่อต่อ dialogue กับพี่ acting coach พอเป็นเดือนหนาวเนี่ยมันเป็นตัวเองพี่เขาแบบไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี dialogue ไง
อ่า
อ่า
คือตอนแรกที่เล่นเป็นคิงปอยต้องจำจำบทจำสคริปต์สคริปต์ไปก่อนพอให้เปลี่ยนเป็นเดือนหนาวปุ๊บเขาไม่มีบทให้ปอยพูดอะไรก็ได้แบบคุยปกติอย่างเงี้ย
ให้ improvise ไว้คนเดียวนะ
ใช่ไม่ก็มี acting coach คุยกับปอยเงี้ยเขาก็ชวนคุยไปเรื่อย เหมือนเหมือนเหมือนผู้กำกับก็เห็นว่ามีความเหมือนเดือนหนาวมันก็เลยจับมาเล่น
จริงๆเราเป็นคนพูดเยอะเหมือนเดือนหนาวมา
ก็พูดไปเรื่อยได้อะพี่ก็พูดแต่แบบมันไม่มีสาระเท่าไหร่อะพูดได้เรื่อยๆอะ
เออ
อืมเพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่เนี่ยแล้ว acting เรายอมรับว่าห่วยมาก
อืม
แบบห่วยเลยอะพี่แข็งกระด้างเลยอะอืม
เออ
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่า ผู้ใหญ่เขาเห็นอะไรในตัวปอยนะก็ต้องขอบคุณครับ
อ่า
ไม่ขอบคุณไว้ก่อน
เออ เห็นบอกว่าต้องมีฉากต้องยื่นดอกไม้ทั้งวันทั้งวันเพื่อจะ cast กับหาตัวคนมาเล่นเป็นบ่นใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
เยอะไหมวันนั้นน่ะต้องให้ดอกไม้ชักเข้าชักออกเงี้ย
โอ้โห เยอะเยอะเยอะมีคนมา cast เยอะพี่แล้วแต่ละคนคือสูงๆทั้งนั้น แล้ว แล้วปอยก็ cast ไปเรื่อย cast ไปเรื่อยจน energy ปอยเริ่มจะ drop drop ลงไปเรื่อยแล้วพี่เปอร์มาคนสุดท้าย
ตั้งแต่เช้า อ่ะ
พอพี่เปอร์คนสุดท้ายปุ๊บพี่เปอร์ส่งดี energy กลับมาเฉย
ถ้าเปอร์ไม่อยู่ตรงนี้ถ้าเปอร์ไม่อยู่ตรงนี้เราคิดรู้สึกไงแม่งมาสายว่ะ
โอ้ยอยากกลับบ้านแล้วว่ะแม่งเลย
เพิ่งมาคนสุดท้าย
ก็เหมือนกับจริงๆคือผมอะตั้งใจไปหลังๆเพราะว่า จะได้แบบคนจะได้ไม่เยอะแล้วคนหน้าให้คนเริ่มซาซาก่อนเนี้ยค่อยไปจะได้ไม่ต้องรออะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆไปแล้วก็ได้ cast เลยซึ่งตอนแรกอ่านบทอะทีมงานบอกว่าให้ผมอ่านเป็นอีกตัวหนึ่งคือเป็นเดือนหนาว ซึ่งผม
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
จริงๆผมก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าแบบ อะไรยังไงเพราะผมไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อนผมก็พยายามอ่าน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 เสร็จเข้าไปปุ๊บอ้าวผิดบท
ตีโจทย์ยังไง ตีโจทย์ยังไงพออ่านเสร็จแล้วตีโจทย์ต้องเป็นเดือนหนาวไหนลองเป็น character เดือนหนาวดิ
เดือนหนาวจริงๆก็คือเป็นเป็นคนที่ ซื่อ ช้าคือมันไม่ได้เชิงช้า
อันนี้อันนี้เดือนหนาวหรือว่าปอย
หรือว่าปอย
หรือปอย
เอาดีๆเราต้องแยกให้ออกพี่งงพี่งง
ไอ้เมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยที่ซื่อชัด
แล้วคนไหนคือเดือนหนาวคนไหนคือปอยก่อน
เออ
เนี่ยปอย
อ๋อ
อ่ะเป็นยังไงบ้างตอน cast คู่กันอะเจอกันครั้งแรกอะ
ไม่ได้ไม่ได้ครั้ง
หมายถึงว่าเจอตอน
เจอ
อ๋
ที่ยื่นดอกไม้
ตอนแคส
อ ก็รู้สึกว่าพี่เขาเล่นเก่งพี่ เล่นเก่งกว่าคนที่ ผ่านเข้าที่มา cast แต่ทุกคนก็เล่นเก่งหมดเลยแต่พี่เปอร์เนี่ยจะมีความเด่นออกมาคือว่าเขาทรงบทดีแล้วก็เหมือนสายตาเขาดีอะพี่แบบเขาจ้องเขาชอบจ้องตา
อืม อื
อื
อย่างเงี้ย
จ้องไงนะตอนแรก
ม
ซื่อ
จ้องไงนะ
มจ้อง
แล้วจ้องไงจ้องดิ
จ้องไงจ้องลองจ้องกันดิ
จ้องไงนะ
จ้องตอนนี้เหรอ
จ้องตอนเนี้ยแหละจ้องตอนเนี้ย
เออจ้องกันเนี่ย
เออนี่
เราเห็นตาเขามะ
เรา
เราเห็นตาเขามะ
ถ้าเขาไม่ยิ้มก็เห็นอยู่ครับ
เห็นเคยสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าจริงๆแล้วเราก็อยากจะเล่นเป็นพี่เดือพี่
พี่บ่น
บทพี่บ่นเราก็อยากเล่นเป็นเดือนหนาว
อยากลองดูพี่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ใช่ถ้าถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวละครที่ตัวเองเล่นก็คืออยากเล่นเป็นเดือนหนาวเพราะว่าเดือนหนาวมันมีความใสมีความซื่อมีความมันมีความมันมีความน่ารักใน
อืม
ในความที่ไม่ได้พยายามน่ารักมันดูเป็นอะไรที่แบบไม่ทันคนบ้างล่ะโดนแกล้งบ้างแหละอะไรบ้างแหละแต่สุดท้ายคือมันรวมๆแล้วมันทำให้ดูมีมีเสน่ห์ของตัวละครก็เลยรู้สึกแบบ
อ๋
เอ
เอออยากลองลองเล่นเป็น
อของตัวละคร
อจบ
เดือนหนาว
พูดเดือน
ดีจบดีจบดี
เนาะ
หนาวไม่ใช่ปอยไม่ใช่ปอยปอยดู
ไม่ใช่ปอย
เดือนหนาวเดือนหนาว
ตั้งใจมาก
อืม
อ่ะแล้วปอยล่ะครับทำไมตอนแรกอยากเป็นพี่บ่นอ่ะ
ครับ ปอย รู้สึกว่าพี่บ่นเนี่ยเป็นบทที่ character คือ ต่างกับปอยสุดขั้วเลย
อืม
ต่างกับปอยแบบสุดขั้วไปเลยคือ
อืม
ถ้าปอยสามารถเล่นพี่บ่นได้ก็ถือว่า มันสุดยอดไปเลยทุกคน
เราคิดว่าเราเป็นพี่บ่นได้ไหม
เป็นได้ครับ
โอ้
แต่
ต้องอารมณ์
ยอุ้ย
นิดนึง พี่ขอดูนิดนึงการแสดง
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
อุ้ย
เออ
เดือน พรุ่งเนี้ยไม่ต้องเอาดอกกุหลาบมาให้กูแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันไม่ต่างกับเดิมเลยเอาจริง
เอาเหรอ เอาเหรอ
อ่ะถ้าอย่างนั้นคือปอยเป็นคนยังไงอะ ในในความคิดของ
ปอยก็เป็นแบบนี้แหละครับเป็นคนที่
อ่ะก่อนรู้จัก
ก่อนรู้เออ
เห็นหน้าปุ๊บ
ก่อนรู้
เออก่อนรู้จักเออ
ก่อนรู้จัก ตอนแรกผมไม่คิดว่าเขาเป็นคนไทยด้วยซ้ำจริงๆคือเหมือนกับตอนแรกคือด้วยความที่
อ้าวทำไมอ่ะ
ตอนแรกเขามาอย่างเงี้ยเขานั่งแล้วคือเราเห็นเขาแต่ว่าเราไม่ได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นเขาไม่มีคิ้วแล้วก็ตาตีๆอะไรเงี้ยครับ
สะเทือนใจ
เฮ้ยเป็นเหมือนเป็นเด็กต่างชาติ
อืม
อืมแต่พอพอพอหลังจากนั้นก็คือเจอกันที่มหาลัย อีกครั้งหนึ่งก็อ้าวแล้วน้องก็ทักเราเราก็อ้าวอ๋อคนไทยอะไรเงี้ยครับใช่เรียนที่เดียวกันครับคณะเดียวกันด้วยครับ
เอาเรียนที่เดียวกันเหรอ อ่ะอย่างเราเจอเขาครั้งแรกรู้สึกยังไง
เจอครั้งแรกก็ก็รู้เลยว่าพี่เขาเป็นดารา เพราะว่า
เพราะว่า
เขามีความชายออกมาพี่เขาเด่นเด่นกว่าคนอื่นที่ที่แบบคนรอบข้างอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ใช่เขามาสายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือเหมือนชื่นชอบแหละครับเจอครั้งแรกน้องปื้ม
เออ
น้องปื้มเราอะ
เออ
รู้ดูออกเราดูออก
ของ
มีมันอาการออกเหรอ
ของ ของ
กัน
ของแบบนี้มันฟ้องอยู่ที่ หลักฐานนะครับ
โอ้
เอ้ย
หลักฐานมันฟ้องอยู่
อ่ะแล้วพอมารู้จักเขาจริงๆอ่ะพอพอพอคูเปอร์มารู้จักปอยจริง
เฮ้ยแต่พอรู้จักจริงๆกับตอนแรกก็
ไม่ต่างกัน
มันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะครั้งแรกเราเราคิดว่าเขาจะมีความแบบ มีความน่ารักแหละแต่มันจะมีความนิ่งๆของเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอมารู้จักจริงๆก็อ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อ้าว
แบบเหมือนบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยครับซึ่งเหมือนเรา
อืม
เราก็เป็นคนบ้าๆบอๆคนหนึ่ง
คือปอยจะถ้ายังยังไม่ไม่แบบไม่ค่อยสนิทกันมากเท่าไหร่ปอยก็จะนิ่งๆหน่อยไม่กล้าไม่กล้าแบบ
เขาจะนิ่ง เขาจะนิ่งเขาจะนิ่ง
อืม
ไม่กล้าปล่อยปล่อยตัวเองเต็มที่
อืมจริงๆอยากสนิทกันมะ
อยากอยากอยาก
อ่ะแล้วพอพอรู้จักแล้วคูเปอร์เป็นยังไงอะ
พี่คูเปอร์ก็เป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนแบบ
เป็นคนพี่ช่วยขยายคำว่า
เป็นคนแบบ คน
เดี๋ยวสิจะ
อย่างนี้ให้พี่นิดนึง
เป็นเป็นคน
รู้จักกันไหมสองคนเนี่ย
ไม่ใช่คือเป็นคนที่กวนกวนแบบกวนแต่ก็มีมีแบบอารมณ์ที่เป็นพี่ชายเราอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าพี่คูเปอร์เนี่ยจะสอนมาทุกอย่างเลยตั้งแต่การแสดงเรียกได้ว่าสากกะเบือยันเรือรบเลยพี่เปอร์นะ
อืมอืม
ช่วยทุกอย่างเลยจริง
มีสับสนไหมมีมีสับสนไหมว่าเอ๊ะปอยหรือเดือนหนาวว่าอะไรเงี้ยมีไหม
continue continue
หลังๆเริ่มไม่ค่อยแล้วครับเพราะหลังๆมีความรู้สึกว่าอ๋อเหมือนกัน
อย่างคูเปอร์กับบ่นเหมือนกันตรงไหนและต่างกันตรงไหน
ความขี้แกล้งครับความขี้แกล้งความกวนความอะไรเงี้ยครับแต่ว่าต่างกันตรงไหนต่างกันที่พี่บนขับรถสปอร์ตครับ
ๆ
เราอะไรนั่งแก๊ปวิน
<laughs> เราเรานั่งแก๊ป
ตัดสินใจตอบไม่ได้นะ
มีแกกัน
เรานั่งรถเนาะ
เออแล้วก็
ใช่เรานั่งรถน้องเพราะว่าคือบ้านบ้านอยู่ฝั่งเดียวกันครับ
บ้านใกล้กัน
อยู่ทางเดียวกันครับแต่น้องน้องจะอยู่เหมือนกับอยู่เลยออกไปอีก
เออ
ครับก็เลยจะผ่านผ่านฝั่งเราก่อนน้องก็เลยแวะมาส่งบางทีก็มารับไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะแล้วอย่างเราอ่ะเดือนกับปอยจะเหมือนกันหรือจะต่างกันยังไง
เหมือนกันจะต่างกันยังไงความเหมือน
ยาก
เหมือนเนี่ยปอยว่าประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่มีความเหมือนนะ
เอาร้อยก็พอ
อืม
อาจจะไม่ถึงร้อยหรอกเพราะว่าจริง
อะไรที่ไม่ถึงร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะว่ามาเดี๋ยวพี่ติ๊กให้
นึกแป๊บก่อนนึกแป๊บนึกยากอยู่แล้วนะ
ก็มีความที่ มันยังไม่รู้ ที่
มันไม่ทันคนเกินไปสำหรับปอยเพราะว่าเดือนหนาวเป็นคนที่ซื่อเกินไป
ใสเกินไป
ใสเกินไปแต่ปอยอาจจะยังไม่ขนาดเบอร์นั้นแต่ก็มีความใสแต่ก็ไม่ขนาดเดือนหนาวอ่ะ
ด้วยความที่เป็นปอยก็คือเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นแบบแบบนี้อะครับก็คือ
อันนี้คือชม
อาหารก็ฉากทำอาหารผมบอกผมเล่าให้ฟัง
เออพี่จะมาถามวิธีการทำไข่ยัดไส้ด้วย
เกิด เกิดมาผมไม่เคยเจอใครก็คือเขาบอกว่าอ่ะคือปอยทำอาหารไม่เป็นใช่ไหมครับปกติก็
แต่ในเรื่องต้องเก่งมากเลยนะ
ใช่ในเรื่องต้องเก่งก็คือเขาบอกอ่ะงั้นหักหั่นหั่นผักเตรียมไว้อะไรไว้น้องก็หั่นหั่นเราก็เอ๊ะแปลกๆแล้วสักพักหนึ่งหั่นก็มาอีกทีหนึ่งหั่นมะเขือเทศหั่นครึ่งเสร็จปุ๊บปกติเขาจะจับมะเขือเทศคว่ำแล้วหั่นอันนี้จับหงายแล้วก็หั่นแล้วมะเขือเทศมันก็ไม่ขาดก็เละแบะออกจากกัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็หั่นงี้ได้เหรอ
ได้ก็เราเป็นมือใหม่ไงทุกคนใช่
<laughs> ทุกคน
หาพวกหาพวก
เออแต่ในเรื่องท่าเราต้องเป๊ะมากเลยนะ
ต้องเป๊ะเลยต้องเก่งต้องชำนาญเป็นแม่สีแม่เรือนต้องแบบผัดเก่งเลย
เออ
แต่คือตัวจริงคือทำอะไรไม่เป็นเลยครับไม่ไม่โกรธนะเพราะเขาแกล้งแบบมีความแกล้งเป็นพี่น้องอ่ะ
ชอบโดนแกล้งแหละ ชอบโดนแกล้งแหละจริงๆคือปกติจะบอกก่อนเลยว่าเราแกล้งเราจะแกล้งแบบแกล้งแหย่กันมากกว่าแกล้งนู่นนี่นั่นแต่จะไม่ได้แกล้งเป็นแบบ
แกล้งจริงจัง
วิธีเออวิธีรุนแรงหรือว่าเป็นอะไรที่แบบมันจะแบบ
อืม
คอขาดบาดตายเพราะว่า
ใช่
เรายังต้องทำงานด้วยกันอยู่ <laughs> บางทีแบบบางทีเราเล่นอะไรแรงไปหรืออะไรบางทีถ้าน้องโกรธหรือน้องแบบไอเนี่ยมันจะมีผลต่อการทำงานเพราะว่าช่วงนั้นเราค่อน
อ๋อ
อารมณ์อ๋อ
ข้างถ่ายติดๆกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบ
อ๋อ
entertain มากกว่า
เขาบอกพี่บ่นเป็นไบโพล่าจริงไหม
จริงครับ
อืม
แล้วตอนเล่นมันต้องแบบดึงอารมณ์ไงขึ้นขึ้นเออ
มันต้องขึ้นลงแค่ไหน
คือ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงเยอะคือมันเหมือนกับว่าผมว่าตัวบทมันมันค่อนข้างเป็นคน concentrate กับสิ่ง สิ่งที่ทำหรือสิ่งที่คิดอะ มันค่อนข้างติดติดหน่อยแบบ คิดคิดอะไรอยู่เงี้ยบางทีคนอื่นเขาพูดอะไรกันไม่รู้อะเขาพูดพูดอยู่แต่พอตัวเองนึกอะไรได้ก็นึกนึกแล้วก็ยุบโพงขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
พงขึ้นมา อืมอีกเสน่ห์ของอีกอีกหนึ่งเสน่ห์ของเราคือคนชอบเสียงเนอเรา มันมีปัญหากับเราไหมเวลาถ้าพูดสั้นๆนะเข้าใจได้แต่ถ้าเป็นบทยาวๆเราก็
คือคือคือเอาคือเอาจริงๆเรื่องเรื่องเหน่อมันคือ
สับสับเลยนะ
มันเป็นมันเป็นในช่วงช่วงคำหรือว่าเป็นช่วงแบบ
บทยาว
ไม่มันไม่เชิงบทยาวครับมันเป็นแบบบางทีเราเล่น
เออ
คือมันเอาจริงๆตรงเนี้ยมันติดมาจากการเล่น แกล้งกันเล่นกันแล้วมันก็เลยบางทีมันทำให้แบบในซีนที่มันเป็นซีนตลกหรือซีนที่แบบเย้าแย่อันเนี้ยครับมันจะมีความแบบ
เย้าแย่ ใช้คำน่ารักจังเลยเย้าแย่
เออ เออ
เออเดี๋ยว
<laughs> มันจะมีมันจะมีความติดมาจากที่เราเล่นในชีวิตปกปกติเพราะฉะนั้นมันก็มันก็จำเป็นต้องค่อยๆปรับครับ ซึ่งจริงมันก็ ก็ก็
มันก็เหนือ
มันก็เหนื่อยมันก็ยังมีอยู่มันยังมีอยู่ครับ
ไม่แต่แต่เหน่อเนี่ยไม่ได้บอกว่าแค่พี่เปอร์คนเดียวนะคือหลายคนโดนบอกว่าเสียงเหน่อนะในนักแสดง
ของปอยก็ติดของปอยก็ติดเตอร์
ติดมาจาก
ติดเตอร์มา
ปอยเนี่ยเหินเลยเสียงเหินเลยไม่เหน่อ
อันนี้เหนื่อย
คืออาจอาจอาจจะด้วยว่า
อันนี้เหอะ
เนอเหิน
อืม
อาจจะด้วยว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างแบบมีจังหวะ comedy แบบโพงพางโพงพางอะไรเงี้ยครับบางทีนึกจะแบบเล่นๆกันอยู่นึกว่าจะไอ้นี่จะตกใจก็ตกใจนึกว่าจะโมโหก็โมโหมันเลยทำให้แบบบางทีด้วยน้ำเสียงที่เราเล่นบางทีอารมณ์เราไปแต่เสียงมันมาไม่ทันอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เพราะเราเงียบๆอยู่เราพูดโพงขึ้นมามันก็เลยทำให้แบบมีเสียงปิ้นบ้างมีเสียงเหินบ้างมีเสียงเหน่อบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม มี love scene มา นี่พี่ดูมายังไม่ love สักทีเลย
อุ้ย
แต่ถ้ามันมีสักทีมันก็คงต้องแบบ ก็ถ้ามันมีสักทีนะครับก็จะต้องแบบตื่นเต้นกันไปเลยทีเดียว
เออ รู้
โอ้ ไม่ก็คือปกติปกติมันจะมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่ถ้ามันมีสักทีหนึ่งเนี่ย
อืม
เชื่อว่าทุกคนต้องแบบกรีดร้อง นี่
กรีดใช้คำว่ากรีดร้อง พี่ถามถึงฉากหอมแก้มหน่อยเพราะว่ามากสุดก็คือหอมแก้มที่
ขอมาก
ครับ
ผ่านมาเป็นยังไงบ้างแก้มเขานุ่มไหม เพราะเราต้องหอมเขาบ่อยแล้วเขาหอมเราคืนแค่ทีเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่พี่
นึกนานมากเลย
ไม่กำลังเรียบเรียงกำลังเรียบเรียงก็ก็นุ่มครับแต่ก็มีกลิ่นนิดๆเพราะว่า
ผมกำลังนึกอยู่
<laughs> ถ่ายกันมาทั้งวันแล้ว <laughs> เราเล่นเราเล่นคือถ่ายถ่ายถ่ายกันมาทั้งวันแล้วอะไรเงี้ย
ไปซีนสุดท้ายด้วยไอซีนนะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
คนถูกหอมแก้มอะค่ะ
ก็รู้สึก
ริมฝีปากเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวก็ในเมื่อถามแก้มเราก็ต้องมีอวัยวะอาจจะตอบมา
โอ้ย น่ากลัวมากอะน่ากลัว
ชี้นำตลอดเลยอะ
ก็รู้สึก ก็นิ่มดีครับ
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราสัมผัสได้ขนาดนั้น
นี่ก็ริมฝีปากเขานิ่มไงเขานิ่มก็จิ้มนี่ไง
อ๋อรอรอรอ
take บ่อยมา take บ่อยมา
อะไรนะพี่
take บ่อยมา
ไม่ค่อยครับ
อืม
คือเล่นเล่นก็เล่นสุดเลย ปล่อยสุดเลย
แสดงว่า love scene พี่ว่าก็ต้องสุด
สุดแน่นอน
โอ้ย
อืม
ขายไปเยอะมาก
เออขายว่ะ
ถ้ามีนะผมบอกก่อน
อืม
ถ้ามีมันจะต้องแบบ โป้งปังเชื่อผม
มันมีไหมพยักหน้าก็พอ
อยากรู้ต้องดูเอาครับ
นี
เออไม่โดน
เออ่เราไม่ยอมเสียหรอก
แต่ผมบอกแล้วไง
เลย
เราไม่ยอมเสีย
ถ้ามีอ่ะมันจะมีแบบธรรมดาไม่ได้
อืม อื
อืม
มทำไม
อาจจะแบบห้อยหัวอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดนั้นเลย
ใช่
ตรงระเบียง
มันมันจะ
ห้อยหัวตีลังกาหรืออะไรเงี้ยครับมันมันอาจจะมีนะ
คอนโดเงี้ยเหรอ
มันจะต้องยิมนาสติกขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
ใช่อาจจะเป็นคุกเข่าหรือคานหมอบเข้าไป
กายกรรมเลยเหรอ
ไม่แน่นะพี่เพราะซีรีส์เรื่องนี้น่ะ
จุบแก้มกันอะไรกันซีเรื่องนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่างอย่างที่ผ่านมาส่วนมาก
เครียดเครียดนะเนี่ย
มันจะมีฉากจ้องตากันเยอะ
อ่า
เขินไหมเวลาผู้ชายจ้องกะ
ก็เขินนะ
แรกๆเขินนะพี่
จริงๆจริงๆถามถามผมส่วนตัวซีนที่น่าจะเขินอะคือเป็นซีนพวกแบบที่จ้องตากันแล้วต้อง
แล้วต้องนานด้วยนะ
ต้องเล่นต้องเล่นเล่นด้วยกันใกล้ๆเพราะมันจะมีความที่แบบด้วย character ด้วยแหละอ่ะหนึ่ง character คือ character คือเขาก็แบบเวลาเขามองคือเขาก็จะเขาก็มองก็แบบก็มองปกติไม่ได้อะไรแต่ตัวเราอะตัวเรามันจะมีความที่แบบ เฮ้ย เราเราไปเหมือนไปเริ่มชอบเขาก่อนแล้วก็จะมีมีมีมุมที่แบบมันมีความเขินมีความแบบเฮ้ยทำไมปกติที่แบบชอบผู้หญิงมาตลอดเป็นคาสโนวาอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ๆวันหนึ่งแบบมามองตาผู้ชายแล้วรู้สึกว่าแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะปอยเขินไหม
ก็มีเขินบ้างครับ <coughs> เขินเขินพี่แค่นี้เลย อะไรที่ทำให้เราสนิทกันเพราะว่าด้วยความเป็นพี่น้อง ด้วยความที่แบบ
ใช่
เราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องอะพี่แล้วมันทำให้เราสนิทกันขึ้น เอาอย่างเอาเรื่องง่ายๆเลยอะเรื่องเรื่องปอยรู้สึกว่าตัวปอยอ้วนขึ้นไงพี่เปิ้ลก็เตือน
เรื่อง
แค่นั้นอะแค่นี้แค่เรื่องแค่นี้แหละเรื่องอ้วนเนี่ยเยอะสุดแล้ว
เรื่องอ้วนคือโดนเยอะ โดนเยอะโดนเยอะ คือเหมือนน้องอ่ะ พอน้องรู้รู้ตัวว่าน้องอ้วนขึ้นวิธีการของน้องคือกินข้าวน้อยแต่น้องยังกินขนมกินน้ำหวานเหมือนเดิมเงี้ย
ก็คือก็
และน้องก็ใช้คำว่ากำลังลดอยู่ นี่คำว่ากำลังลดอยู่ไม่มีอยู่จริงครับ
แต่พี่เปิ้ลก็จะบอกว่ามันมีแค่สองคำคือต้องลดหรือว่าไม่ลดเลย นี
อืมมันมีอยู่สองอย่างคือลดกับไม่ลดเพราะฉะนั้น
่
อืม
กำลังลดอยู่ไม่มีคือมันเหมือนกับถ้าเรารู้ว่าเราอ้วนเงี้ยก็คือลดเลยแค่นั้นเอง
เลิกเลิกพูดคำว่าอ้วน
อ่ะไม่อย่างนั้นจากวันแรกที่เราได้สัมผัสเรือนร่างเขาจนมาถึงวันนี้เขาขยายไปเยอะไหม
เนี่ย
เยอะไหม
ขอผ่านเรื่องครับเปลี่ยนเรื่องเลยครับไม่เอาอะ
มัน มันเหมือนมันต้องใช้พื้นที่เยอะขึ้นนะผมว่า
อ๋อจริงเหรอ
หรอ
อ่ะแล้วพี่เขาล่ะเขาถอดเสื้อมาเขาคนกรี๊ดหมดเลยนะแค่ถอดช่วงบนมาคนกรี๊ด ปอยวิเคราะห์เรือนร่างพี่เขา
ให้ปาวิคอหรือร่างมีเขา
อืม
เออ
อืม
ก็เสมอไปนะ
อย่าไปมองอย่างนั้นสิเราอ่ะ
เออเขารีนมาปลุกอืมแต่ของเรา
เออ เราอย่าไปมองอย่างนั้นสิ
เออ
ก็ไม่มีอะไรให้วิเคราะห์นะพี่เพราะว่า เห็นเห็นแทบทุกอย่างแล้วอ่ะก็ไม่ต้องวิเคราะห์แล้ว
เอ้ ย
อธิบาย
เฮ้ยอธิบายละ
อ่ะอ่ะ
ส่งกระดาษปากกาไปเห็นตรงไหนบ้าง
ขายของแล้ว ปอยปอยเป็นคนชงมาเองต้องจบนะต้องจบให้ได้นะ
อ่า ไม่แต่เรื่องนี้ขอไม่พูดได้ไหม
เฮ้ย
ไม่แต่เรื่องนี้ขอไม่พูดได้ไหมเอ้า
อ๋อลืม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 
เอออาใจเย็น เห็นทุกอย่างแล้วยังไงบ้าง
ก็ ก็ก็รู้สึกดีครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะอย่าง
เดี๋ยวนะ
ไม่ก็หุ่น
มัน
ทำไมมันมันลงด้วยคำว่ารู้สึกดี
หุ่นพี่เขาหุ่นดี
อ่ะ
วะ
หุ่นพี่เขาเป็นคนที่หุ่นดีพี่เขาลีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ใช่
เคยจะจะถามเคล็ดลับพี่เขาบ้างไหม
เออ
เคล็ดลับเรื่อง
ถามถามตลอด
ซิกแพคเหรอทานตลอดอ่ะ
อ่ะถาม
ทำได้ไหม
ทำไม่ได้อ่ะ
แต่แต่เป็นคำถามไหมพี่
แต่ไม่มีคำตอบแต่ไม่แต่ไม่ได้ปฏิบัติ
ไม่มีปฏิบัติ
ใช่เป็นคำถามเฉยอยากรู้
ตาม ให้เลือกระหว่างคำถามกับคำประโยคบอกเล่า
คำถามกับประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าแล้วกันนะ
อาทิเช่นมาถามอะไรมั่งเตอร์เออ
ปอยจะถามพี่เปอร์เหรอ
เออ
เออเวลาถามเรื่อง
ถาม
เออ
หุ่นอย่างเงี้ย
ให้คำแนะนำน้องเป็นยังไงบ้างเวลาแบบดูแล
กระดุมจะหลุดแล้วลูก
ก็มา
<laughs> ไม่หนูดึงกระดุมจะหลุดแล้ว
อ๋อ
เขินจนจะกระดุมจะหลุดแล้วเนี่ย
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนกับเหมือนเหมือนที่ผมบอกครับว่าแบบถ้าจะทำทำเลยอย่าแบบเฮ้ยกำลังจะทำกำลังจะลด
เล่นแมวไม่ได้ไง
บอก
ลดอยู่ทำอยู่อะไรเงี้ย
ตั้งใจบอกว่า
คือให้มันผมว่าทำทำไปเลยอย่างเงี้ยถ้าเราอยากเข้าฟิตเนสก็คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะว่าจะเหนื่อยจะอะไรเข้าแล้วก็ทำเลยมันจะทำได้ครับแต่ถ้าเราไปนั่งคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเหนื่อยเฮ้ยลดน้ำหนักเดี๋ยวหิวเดี๋ยวอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้
เราสายกินไม่ได้เพราะว่าปอยต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าปอยจะเป็นนัก
เออ
เพราะว่าปอยจะเป็นนักแสดงที่ดี
แสดงที่ดี
ปอยรู้ไหมว่า ปอยรู้ไหมว่าวิดีโอมันจะอยู่ใน YouTube ไปอีกนานแล้วปอยจะกลับมาย้อนดู
อ้าว อ้าว
ที่
ตอนแรกอ่ะน้องบวมใช่ป่ะมาเอาจริงๆก่อนเปิดกล้องอ่ะน้องมีน้องมีความบวมขึ้นเพราะว่า
น้องบวม แอง
เรียกว่า
น้องบวม
baby fat
อ่าใช่
เออมีแก้ม
อ่ะ
ก็แบบเหมือนกับทางพี่ๆทางทีมงานเขาก็บอกว่าเออเนี่ยต้องลดนะช่วงซึ่งพอถ่ายถ่ายไปอ่ะน้องลงน้องผอมลง
เออ
เหมือน
ผอมลงแต่พอปิดกล้องขยายขึ้นขยายขึ้นเงี้ย
เพราะว่าใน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 เรื่องที่ถ่ายอ่ะชุดหมอมันต้อง
ใช่มันก็แน่นขึ้นเรื่อยๆไงพี่
ใช่ไหมชุดนักศึกษามันต้องฟิตใช่ไหมมันต้องพอดีตัวมากทั้งกางเกงทั้ง
ใช่
ใช่
คือไม่รู้ว่า
เสื้อ
ใช่
ซักแล้วกางเกงหดหรือว่าน้องหรือว่าตัวน้องขยาย
อึดอัด
ทำไมเราไม่เปลี่ยนเรื่องมันต้องคุยเรื่องนี้กันยาวขนาดเนี้ยฮะ
เหมือนมีไฟฉายย่อส่วนอะ
เออ
ย่อขยายย่อขยาย
เอาอึดอัดมะปอยอึดอัดมะชุดน่ะชุดที่เขาใส่มา
เอาตรงๆอึดอัดนะพี่เพราะว่าชุดมัน
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าทุกคนเขาก็ธรรมดาชุดแต่เราชุดแบบฟุบฟุบฟุบเป๊ะมากอ่ะ
ผ่านเรื่องหน่อย next
พี่มีคำถาม
ว่า
กางเกงมารัดขาเราหรือขาเราไปรัดกางเกง
อุ้ย
อุ้ย
ขอไม่ตอบ
เห็นบอกจะมีซีซั่นสองด้วย
มีไหมจะมี
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อ่ะเราได้เล่นปะเนี่ย
เล่นไม่ก็ก็รอฟังคำถามมาเนี่ย
คือเหมือนกับอยู่อยู่อยู่ในช่วงที่แบบคุยกันอยู่แล้วก็กำลังเตรียมงานอยู่ก็เลยแบบยังไม่ได้แบบมีข้อมูลเท่าไหร่ครับ
ใช่
อื
อืมไม่สปอย
ม อ่ะฝากถึงอีกห้าอี
คู่เรา
พี จะจบคู่เราเป็นยังไง
โอ้โหต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยคือเข้มข้นเลย
โอ้โห โอ้ โห
เขาช่วยขายของ
เล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มาก
ถ้าเรา ถ้าเราว่าใหญ่แล้วไปดูคู่เมื่อกี้ใหญ่กว่าอีก
เล่นใหญ่
จริงเหรอโอ้โห
โอ้แรงมาก
โคตรเข้มข้นเลย
เออ
ไม่แต่เข้มข้นจริงๆคือต้องบอกว่า อี พี หลังๆเนี่ยคือ มีฉากที่
คือมันเหมือนมันจะมีมี mood and tone มากขึ้น
ไม่อยากสปอยอะ
คือตอนแรกเราจะเป็นตลกน่ารัก
อืม
แกล้งกันไปแกล้งกันมา แต่พอหลังๆมันเริ่มรู้จักกันจริงๆในตัวละครของแต่ละตัวความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้น มันก็จะมีมุมต่างๆให้ทุกคนได้เห็นเพิ่มขึ้นด้วยครับ
ใช่
ตลกก็จะตลกมากขึ้น
ยังตลกอีกเหรอ
จริง
ห้า อี พี เนี่ยเราไม่ดำเราไม่โรแมนติกเลยเหรอ
คือคือกราฟทุกอย่างอ่ะมันเริ่มแบบสูงขึ้นสูงขึ้นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นตอนหลังก็คือ
อ่ะทำมือซิเมื่อกี้คู่เมื่อกี้สูงแค่ไหนนู่น
เออเขาเขาสูงขึ้นนู่นเลยนะ
สูงขึ้นนู่น
จ้ะ
ไม่ยอมกันจริง
เออ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ